มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน สินสอดที่หลุยมอบให้นุ่น สินสอดที่หลุยมอบให้นุ่นหลังคบกันมากว่า 14 ปี ควงคู่สู่ประตูวิวาห์กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคู่รักมาราธอนหลุยส์สกอตและนุ่นรมิดา ที่เพิ่งจัดงานปาร์ตี้ฉลองแต่งงานกันภายในกลุ่มเพื่อนคนสนิท เมื่อค่ำคืนวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ในบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง ก่อนที่ล่าสุด 21 มีนาคม 63 หลุยส์สกอตก็ได้ออกมาเผยภาพงานแต่งของทั้งคู่ ในพิธีเช้าที่ควงคู่กันไปทำบุญ ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารกับโมเมนต์ที่หลุยส์กำลังมองนุ่น ในตอนเผลอด้วยสายตาหวานละมุน เปี่ยมไปด้วยรัก จนดูแล้วหลายคนแอบเขินแทนค่ะ ทางด้านสาวนุ่นรมิดาก็ได้เผยภาพของทั้งคู่จากงานเช้า มองตาส่งยิ้มให้แก่กัน พร้อมข้อความว่าเจอกันนะที่เก่าเวลาเดิม 15 นาฬิกา 21 มีนา 2020 ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการ และแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากค่ะ ด้านสินสอดหนุ่มหลุยเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เราก็พยายามเอาพื้นฐานของตัวเองให้แน่นที่สุด บ้านต้องพร้อมทุกอย่างต้องพร้อม ถ้าเรารักก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าเขาเรียกสินสอดสูงจริงๆ ผมก็สู้อยู่แล้ว ขอ 10 ล้านให้ 12 ล้านเลยครับ อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ